เด้ากับใคร
เอ้ากราบสวัสดีผมด้วยนะครับ ผมปาคนเดิม แป๊บนึงครับวันนี้เรามีตากล้องใหม่นะครับ ชื่อว่า
โทษ
อะไรครับชื่อว่าอะไรครับ
ชีวิตนะ
วันนี้จะมาวันนี้
โทษทีพอดีปวดอื้อนิดนึงนะก็ตดเยอะนิดนึงมันพิเศษ
วันนี้จะมาสอนทำอะไรครับ
เดี๋ยว ตอน beatbox ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเข้าน้ำสักแป๊บหนึ่งด้วยกันนะทุกคนว่าพอดีมันติดขัดนิดนึง
ครับงั้นขอตัดก่อนแป๊บนึง ตัดดิเฮ้ย อ่ะมาแล้วครับ พี่ยังไม่มารอ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย ช้าจัดจัด มีข้าวต่อครับพี่น้องครับ โอเคมาแล้ว มา สอนต่อนะพี่น้องครับ
ปวดขี้ไปขี้มา
ไม่ต้องพูดก็ได้
แล้วก็
ครับ
จะมาสอน
นั่งพื้นก็ได้ครับ
สามเสียง ไม่ได้สอนที่สูงหน่อย
ให้สูงหน่อยปวดแขนนะครับ
เสียงแรกเสียง กระเดื่องสอนเสียงกระเดื่องมาก่อนเลยแล้วค่อยสอนมัน อีกสองเสียงคือสามเสียงพื้นฐานสอนเสียงแรกก่อน เสียงแรกเสียงกระเดื่องคือเสียงกลองใหญ่ ที่จะต้องใช้เท้าเหยียบแบบ ก็ใครที่ไปดูที่พี่เดอะสกามาก็อย่าไปดูตอนที่ว่า มุกควายควายตอนที่ว่าคิดชื่อไม่ออกนะ มันก็จะมีแบบว่า เฮ้ยจีโน่ บีบคมๆให้หน่อยดิมีดมีดมีดโจ๊ะมีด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 พองเลยโดนด่าไปเลยนะทุกคนก็ ขอไปในคำหยาบที่มีนะมันเป็นของช่องพี่บีเดอะสกาก็ อย่าด่านะอย่าด่าก็มันเป็นบีดเป็นบีดมีดมีดโจ๊ะมีด <laughs> เสียงกระเดื่อง ก็เหยียบเหมือนเหยียบกองปลายเป็น เราแค่เมมปากแบบปิดปากแบบเงี้ย เราก็ปล่อยแบบมาแบบเหมือนเราทำแบบ เหมือนเราพูดแบบว่าผุผุผุแค่เราตัดเสียงออกเป็น ก็ถ้าใครได้แล้วก็ คอมเมนต์ข้างล่างคลิปเลย ต่อไปเสียงแหบเป็นเสียงที่ง่ายมากใครทำได้ก็เก่งใครทำไม่ได้ก็อันนั้นคือ ลิ้นพันแล้ว ก็จะเป็นง่ายๆคือที แต่แค่ตัดเสียงพูดออกเหมือนเดิมเป็น แค่นี้ ครับ เสียงที่3 P F snare เป็นยังไงก็เป็น F เนี่ยจะเป็นเหมือนทำแบบ เราเหมือนเราจุดไฟแช็ก แต่ว่าเราทำแบบ เราเป่าลมออกมาทางร่องฟันเป็น ก็ ปานมันก็บ้าๆบอๆหน่อยฮะ กินข้าวไปด้วยก็ถ่ายคลิปไปด้วย บ้าไปหน่อยนะทุกคน ถ่ายคลิปต่อถ่ายคลิปต่อถ่ายคลิปต่อ
ไปต่อครับต่อครับ
ก็ เสียงปู่ก็เหมือนเดิมเสียงปู่เป็นเสียงกระเดื่องใหญ่อะ มันเป็น PF snare เนาะมันก็คือ snare เนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็น PF snare เป็น มันก็จะเป็น
มีขำมีขำ
ก็ เราก็ต้องทำเป็น ปุฟรีพร้อมกันเป็น เราก็ต้องทำเป็น แล้วเราก็ได้เป็น ถ้าใครได้3เสียงนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเลยนะ ก็ผมก็จะสอนเสียงเป็นโน้ต สั้นๆเป็น
ไหนสอนหน่อยเสียงลิปโลทำยังไง
เฮ้ยลิปโลยากนะปัน
เออไม่เป็นไรสอนหน่อย
กลัวคนดูจะทำไม่ได้สิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนดูเขาก็ไปฝึกทำเองมันยุ่งอะไรกับเกงวะเนี่ย
ก็ มันกูเชือกลงกางเกงอย่าคิดลึก
<laughs>
มีดโจ๊ะมีด
โอ้ยขอโทษนะครับขอโทษเพิ่นหลุดปาก
<coughs> แล้วต่อลิปโลก็ได้นะตามคำขอของคุณปันนะก็กะจะให้ ท่านผู้ชมงั้นคอมเมนต์มาว่าให้สอนเสียงอะไร เพราะคลิปหน้าจะสอน4เสียง ให้ทุกคนเม้นต์มาก็จะดูว่า4วันอีก4วันหน้าจะลงคลิปก็จะดูว่า
สิวันหน้าพรุ่งนี้ดีกว่าไหม
เม้น พรุ่งนี้ก็ได้ก็ดูว่าใครจะเม้นต์มาว่าจะใช้เสียงอะไรจะให้สอนเสียงอะไร เสียงแรกก็จะเป็นลิปโลเสียงที่2ก็จะเป็น lip roll เบสเสียงที่3จะเป็น เบส cannon เสียงที่
เออสอนลิปโลก่อน
4ก็จะเป็น lip roll เบสของ Codfish นั่นเอง
ตอนนี้
by Codfish
สอนลิปโลครับเสียงลิปโลเป็นยังไง
lip roll เราต้องเมมอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเกร็งเลือกมุมปากครับผมไม่ถนัดอย่างเงี้ยแต่ว่าผมถนัดแบบนี้ มุมปากผมก็จะเกร็งแค่ตรงนี้กับตรงนี้แต่ว่าผมไม่ได้เกร็งเยอะ ฝึกอย่างน้อยก็ต้องฝึก1เดือนถึง2เดือนบางคนก็มีความสว่างก็จะฝึกเดือนเดียวอย่างผมฝึกประมาณ เกือบเดือน2เดือนก็ประมาณเดือนหนึ่งเป๊ะเลยเกือบเป๊ะเกือบเป๊ะ เดือนกว่าๆ ก็ ผมต้องลองผมก็นั่งทำมั่วๆทำทีแรกผมก็ฝึกแบบ
มองกล้องครับกล้องอยู่นี่ครับกล้องอยู่นี่
เป่าออกเป็น ผมก็จะเป่าออกเป็นแบบ ไม่ใช่อันนี้ดูดนี่ดูดยอกยอกยอกโจ๊ะโจ๊ะ เป่าออกก็จะเป็นแบบ ผมก็จะมาเสียงมันก็จะไม่แน่น ก็ถ้าเราดูดเข้ามันก็จะเป็นแบบ
ได้ไงวะ
เสียงดูดเข้ามันก็จะแน่นกว่านะทุกคนนะลิ้นพันแล้ว
ลิ้นพันยิ่งกว่าพี่บอลเนี่ย
ก็ lip roll เบส
ท่าทีมันเป็นแต่ละเจอ
ถือว่ายากกว่า lip roll นะเพราะว่า lip roll เบสมันต้องดูดยาวเลยแบบ lip roll คอสฟิเดี๋ยวสอนต่อแล้วก็เดี๋ยวต้องสอนเสียงเบส cannon ก่อนก็เบส cannon กับเบสหรือว่า lip roll ของคอสฟิชเนี่ย
รอคลิปหน้า
จะให้เลือกก่อนว่าใครจะเอาไหนระหว่างเบส cannon กับ lip roll ของคอชฟิช
คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ
ก็คอมเมนต์ลงมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำคลิปกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสอนทำ อ่ะตอนนี้ขอสอน lip roll อีกที
lip roll กับ lip roll เบสนะโอเค
เอา lip roll ธรรมดาก่อน lip roll เบส ค่อย
lip roll ธรรมดาถ้าไอ้ธรรมดา <laughs> เดี๋ยว
<laughs> ลิ้นพัน
ธรรมดาก็จะเป็นแบบ แค่เราปากแล้วก็เลือกมุมแล้วก็เก่งนะไม่ต้องเก่งเยอะเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆอย่าคิดว่าแบบว่าวันเดียวหรือว่าครั้งเดียวทำได้เลยเพราะว่า CEO เนี่ยเคยทำหลุดปากจนว่าทำไม่ได้แล้ว เพราะ CEO มันห่วย
เฮ้ยว่าอะไรเอ้ย
<laughs> ก็ CEO ก็เพี้ยนหยอกหยอกแล้ว ก็เราก็ต้องเก่งตรงนี้มุมปากตรงนี้แล้วก็ข้างบนปากแล้วก็จะเก่งนิดเดียวแบบนี้นะ
ครับ ครับเร็วคลิป
เอาจริงเราไม่ต้องเก่งเลยก็ได้เราแค่ลองทำ
7 นาที 7นาทีแล้วครับ
เราก็แค่ลองทำอย่างนี้ครับ แต่ว่าเราก็ทำแค่นี้ ทำอย่างเงี้ย เหมือนเราหมุน
หันหนีทำไมวะ
เหมือนเราหมุนนั่งเงี้ย แต่ว่าเราทำอย่างนี้ แล้วเราก็ดูดเข้า แล้วเราก็ต้องเอาตรงเนี้ยเอาไว้ข้างในแบบนี้ เอาไว้ตรงนี้ปิดไป เป็น มันก็จะดูดเข้าตรงนี้มันก็จะสั่นข้างในก็จะสั่นด้วยมันจะเกิดการกระทบกันแล้วมันก็จะดูดเข้า
อ่ะ ใครทำเสียงลิปโลได้นะครับคอมเมนต์มา เลยนะครับพี่น้องครับ
ข้าวหมูหวานยังกินไม่หมดเลยถ่ายไปดิดูข้าวหมูหวานทุกคน
งั้นวันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ
ยังไม่ได้สอน
บ๊ายบาย
lip roll เบส
บ๊ายบายครับลิปโล
อะยัง lip roll เบสยังไม่ได้สอน
เบสคลิปหน้าครับ8นาทีแล้วครับบ๊ายบายบายหน่อยเร็ว
บาย